สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ บ่าวนุโทรขึ้นมานะคะ ด่วนเลย <laughs> ปู่หิวข้าวนะคะ จะเอารถมอไซค์ไปซื้อ เกาเหลาให้ปู่นะคะ ไม่มีรถมอไซค์ขี่นะ เพราะว่ารถมอไซค์น้องแหม่มเนาะยายป้าออนก็เอาไปติดซาเล้งนะคะ บ่แม่นย่างไปแล้วบ่ เหมือนบ่าวนุ ว่าแม่นเดินไปซื้อแล้วบ่ไปซื้อกับข้าวให้ปู่แล้วบ่ ภาษาว่าถ้าเดินเหมือนจริงนะคะไปซื้อกับข้าวร้านค้าให้ปู่บ่ เพราะไม่ได้โทรหาภาษาโดยตรงนะคะ ทักไปหาบิ๊กนะ เอา ใส่ว่าสิไปซื้อกับเราซะ
มาเอาแล้ว
มึงนุกไปใส่
มาให้เรากินเที่ยงนี่นะมันบ่ายแล้วนี่มาหาละเขาบอกว่าบ่มีรถ
จะโทรบอกบักบิ๊ก
อืม มันก็บาทเนาะตัวเรา
จากสี่สิบหรือห้าสิบล่ะ นี่ก่อเสร็จแล้วนะคะ อันนั้นละบอ เบิดละบอตอกค่ะ ยังอยู่สองกำค่อยขูด
ย่างอันนี้เอาตูนไปขูด
สิแล้ว ตู้อันอันนั้นบ่
เออ
เลือกอันนั้นไว้ให้ข่อยโลด
อันนี้เป็นมัด
นั่นละเจ้าเลือกกองไว้โลด
จังหวะตูนเบิด
มีรถขี่บาทนี่ <laughs> โอ้ย
เป็นเกะ
ไปซื้อเกาเหลาให้อีโพบ่มีรถขี่
ใช่ป่ะครับ
สิไปไสบ่เปิด บ่ปรุงบ่ต้องใส่เผ็ดให้เราได้
บ่ปรุงแล้วเอาขึ้นมาไปเลยเอาตามนั้นเลยแหละ
มันบ่แซ่บแล้วคันบ่ปรุงมาโลดอยู่นี่บ่มีเครื่องปรุงเด้
จบแล้ว นี่คือเก่าเราพริกน้ำตาลน้ำส้มมีอยู่
บ่ต้องใส่ส้มหลาย พริกป่นก็ใส่น้อยหนึ่ง ลาบ่กินเผ็ด หากับข้าวให้เที่ยงให้ปู่นะคะ เอฟ ซี อืมเดี๋ยวป้าสาก็เอาตอกไปขูดอีกเนาะเหลืออยู่สองกรัมนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอ้ โอ้แดดออกแล้วบาดที เที่ยงพ่อมึงกับควมกำลังซอยบะฮุงสิตำบะฮุงกินข้าวเที่ยง
ตำหุ่งอีกแล้ว
<laughs> เอา ก็สิกินหยัง เราเอาไข่อันจังห้างไปต้มแล้วก็บอกเราซอยบะฮุงไว้ <coughs> ยาก็งมงัวงมงัวฟ้าวสาร ก็สิขูดต่อให้เจ้าสานไว้อันนั้นลายแล้วเอาไป เทื่อนั้นเอาไปไว้ขายงานบวงสรวงค่ะ
อะไร
ติด
มันยังสารมันก็ได้
เออใครก็นอนอยู่ซื่อๆแล้วเราสานเป็นเนาะ
เออ คอยจะค้านทิพย์
เออ
แล้วกูพากันไปเยี่ยม
บ่
เออ
มื้อนี้บ่
เอออยู่หน้าหน้าเขาลง นี่อยู่
นี่ค่ะเอฟ ซี แล้วก็มาอันนี้ก่อนะคะ ที่อันนี้ขูดเสร็จแล้ว
มันก็มาจับนี่ได้เดียวนี่พัฒนาอยู่
ขูดเสร็จแล้วย่าก็จะมาก่อแบบนี้ก่อเสร็จก็ถึงจะได้สานนะคะ
มันหักษามันบริยูเนาะ
อืม นี่แต่รายการไปบ่
อืม ไปกอขาวเขาก่อนไปกอแดง
นี่ อันนี้ครึ่งหนึ่งเด้อ เอฟ ซี นะคะ โบกหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นี่จะมา ต่อแบบนี้นะ ถึงจะเป็นโบกติดนะคะ ติดเข่า พอดีใส่บาตร
ไปผมบอก
เมื่อเช้านี่ก็ได้สามแล้ว ยังอยู่สอง
เอาตัวลูกขูดผู้สารดอกก็ ฟัดใจนะ สีแดงมันยากดอกสาร ถึงน้อยสองน้อยเขาถึง
มันบ่ได้ย่าง
เออไม่อยาก โอ้ยพัฒนาจะนี่อยู่น่า
ขูดตุมันสิบ่ได้ปรับอันนั้นใหม่บ่มันบ่ได้ปรับมีดใหม่บ่
บ่ บัดบัดปีแล้วไถออกจะน้อย
มันตุมันเส้นใหญ่เด้
มันนั่นหลายฮักก็ไถออกจะน้อยนะ
อืม
ไถแง่ออก มัน เอานั่นเรา วัฒนัทก็ เอาขูดที่ต เราเก็บมันม้วนเก่ามันล่ะ ย่างบ่เบิดเดียว
ตุมันน่ะบ่
ต่อก็ได้อันขูดอันบ่ขูดคนกัน เอามาเห็ดสารน่ะ
อืม เขาสิได้จักอีกว่า
โอ้พูดยังหลายเลยแหละ
ตุก็ได้ บ่
พอพูดเบิดอันคัดนะ
อืม
มันจะอยู่ขูดยักษ์ไปซื้อ อันนี้ก็สูมัน การละสองหน่วย นักก็ขับเลยก็คิดตาเหลว
เออ มันบ่งามคืออันเส้นใหญ่ๆ
นี่เกลือแล้ว เบิด
โอ้ยเราบ่ค่อยได้ไปไสได้เราขูดแล้วละสานเทื่อเดียวไม่ใช่ไผนะ
เออฮาละมือเดียวนี่
อืม
สองฟองกับสี่หน่วย
อืม
นี่แหละดูมันเห็นมันหลายแล้ว
ขูดฮอดกลางคืนเลยเนาะเราก็ได้
โอ้มันขูดตอกไว้แท้
เออ
นักแข็ง
<laughs> จนได้สะอันได้ขูดอีกรอบหนึ่งบ่มื้ออันช่วงนั้น รอบนั้นวะจนได้ขูดใหม่ตัวเพิ่นสานบ่ได้มันแข็งหลาย
เออมันเฮ็ดแข็งอีหลีไผโอ้ทานบ่ได้
มือแล้วเจ็บมือ
ที่นั่งก็มาโอ้ย ขอละจ้องอยู่ว่าซั่น
ไผก็
เดี๋ยว สารขาให้อยู่อีนางเหียน
บ่
ที่เขาจังหันเขา นั่นแหละ
คือบ่ไปเอาอยู่เรือนน่ะอย่างหน่วยหนึ่งค่ะ
บ่
เออ
นั่นบ่บอกมันเนาะ
ข้อยบ่รู้แหละ
เออมันดอกที่ข่อยมุนเลยมึงว่า
บ่ถ้าซั้นเดี๋ยวข้อยสิเอาไปให้เลาก็ได้
มันมาเอากู เออไปให้มันโลด
ยังอยู่หน่วยหนึ่งข้อย
ไปโลด
ข้อยเอาขึ้นไปสี่เด้เพิ่นเอาสามก็ยังอยู่หน่วยหนึ่ง
บ่
เออ
อันละเอาไปให้มันโลดที่เขาเขาลดเหียนแต่มันเนาะ
ข้อยเห็น บ่เดี๋ยวข้อยสิเอาไปให้เลา
หากศึกษานั่นค่ายเพิ่นอยู่ค่ายยังเหลือตรงนี้ ถ้าได้ก็เอา
สิได้หน่วยอยู่บ่
ฮะ
สิได้หน่วยหนึ่งอยู่บ่
ได้แล้วเนาะ ค่ะ
มาแต่ไสล่ะ
ข้าแต่ข้าวคุณน่ะจะข้าวอีเหลือเอามา
แต่ครับ บ่
เก็บตกมา
บ่มีอันนั้นบ่สะเบะบ่มีถุงบ่
อยู่ทั้งคุณการมาขาย
อืม
เลือกผู้เรื่อยๆดอกอันสูงอ่ะ
นี่ อันนี้ก่อเด้อพี่น้องนี่ก่อแบบนี้นะ
ก็ก้อนขึ้นเขาก็ได้อยู่เนาะ
อืม
อันนี้ก็ก้อนตู้เย็น
พุ่นนะเพื่อเพื่อสิได้ครึ่งลูกนะ เอฟ ซี ใช้ตอกเยอะเหมือนกันนะคะ
เออ บอกเขาเจ้าที่บอกว่า
ลูกหนึ่งต้องใส่สองอันนะคะ
เปลือกดู
บอกอยู่
บอกว่ามันเสียนคือมีดอกเป็นหยัง
บ่แม่นสีอืมเปลือกดูนบ่เบื่อ
เปลือกดูก็แกนผัง ต้มใส่กันเอาไปให้มันนั่นอยู่ใช่ไหม
ก่อเสร็จแล้วก็จะได้สานนะคะ
อย่าไปให้มันยอมให้อยู่น้ำตาลค่ะ
ให้พายอมไม่ใช่ซึมบ่
มาแล้วอีแดงหมดแล้วมันมีแกนผางมี
โอ้
มันมีหมอก ไปให้มัน
ซื้อเก่าเหลามาแล้ว พูดแกะใส่ถ้วยเลย เมื่อกี้ขึ้นมาหยังกูสิลงมืออยู่ โอ้บานี่เฮ็ดไปควงเข้าไปเลย เจ้านกระตำจักรยานย่ายเลยมาพี่ถ้วยอยู่พี่ พูนเทใส่ถ้วยให้เรา
มึงได้เนาะป่ะ
สุดยอด
นี่เป็นของอัน
จักบาท
สี่สิบ
คือหน่อยแท้
ชาวบ้านเอาไปเนาะ
ชอบจบทุกครั้งเลย ที่บอก ว่าฟ้า
คือร้อย
คนคนหลังซ้ำเด้อฟ้านี่ อันหมอ
ยาฟันบ่ต้องขาย
มันอันหมอเห็นยาที่คุณอ่อนบ่ เห็นอยู่บ่
ยา ยาลดไขมันเขา
เออแม่นอยู่ดอกกัน
ลดไขมันบ่แม่นบ่
โอ้ยผมก็ไปประจำที่ไอ้อนามัยก็ไปโรงพยาบาลก็ไป
โรงพยาบาลเฮาคนคนโรงพยาบาลอนามัยมันกายแล้ว
ไอ้
กายแล้วอนามัยบ้านเฮา
ตาไปหาหมอวิชัยอยู่บ่ หมอวิชัยแจ้งขนาดเด้อ
เออ
บางตัวนั้นพวก สองกล่อง
หมอหมอไม่ใช่บ่จักเลยเฮาบ่จัก
ที่เด็ด
หมอ
สามพัน
เอาแต่หมอไขมัน
เจ็ดพันบาทที่สองกล่อง เอ้าตอนอยู่ดีเฮียงละโอ้
ไป
อันพี่เห็น ซึกมาเซ็กซึกมา ก็ต้องหลวง ผู้ใดหูบ่
หมู
ให้ผมโยนให้มันนั่งอยู่กระตุก ไอ้อันนั้นก็เสือ
หมอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เดี๋ยว เอาเสือหนังซื้อใหม่หน่อย ไม่ได้เสือ ไทยแล้ว ไทย
ขี่รถไถ
เราไปไทย
เรือเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปขี่ไว้
ไงนั่นนะ เอา
ว่าง
ร้านของเฮียบ่ครับ
อืมเขาเที่ยงอีโบแล้วท่านได้กิน
โอ้ยเดี๋ยวจะให้ผมล้างมือนะครับมันขี้คิว
หัว หัวนวด
เราบ่ได้จับ
อันอันอันเจเอา
หัวนวดหัวนวด
น้ำปิดเลยนะครับ เข้า ไอ้คนดีๆไปแห้งก่อนนะ คนเข้าไปแห้งหมดหรอกเขาเจ็บเลยคนไทย
มันมากเลย
แม่นบ่ ผม อะไรก่อน
มือถือกับพ่อลวกเราก็ยังให้ยาดีจน
สี่สิบ
โอ้ลืมเอารถเขามามาอย่าง
ข้าหัวเราหาย
เออแม่นอยู่ผมเศร้าก่อนเลย
ขอจะให้กู
ใส่ความสามารถว่า
ถ้าที่เดียวเลยยาเหรอมัน
ห่วงเด้อ
อันตอนน้ำมันลงนะบ่
ต้องแพ้
แม่นครับ
มันบ่ได้ยากเด้ทาง
ถ้าถ้าที่เดียวบนไพ่มันจะแห้งเลยยาเพราะมันเป็นน้ำมันแนว
ห่วง
แล้วไปหาหมอ
ครับ
หมด มา
เออถ้าจ่อยแข็งแล้ว
สัญญาณจมมันคือบ่ได้ว่ามันยากมันนั่นน่ะ
แค่เดียวนะ
ว่า
อยู่ไสก็คือหมุนประจมอยู่
บอกที่ผมใจดี
หมุนตัวบ่ว่าแต่จมละค้อนมอกหัวพร้อมแล้ว
หมอใหม่แน่
ตัวอ่อน